สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนตชด.บ้านบ้องตี้ล่าง วันนี้พวกเราจะพาไปดูสุขาดี มีความสุขกันค่ะ
สอที่ 1 สะอาด
สอที่ 2 สะดวก
สอที่ 3
สบาย
สอที่ 4 สุขลักษณะ
สอที่ 5 สวยงาม
สุขาดีด้วย 5 สอ เฮ้